ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ได้มาพบมาปะกั๋นในรายก๋านสาระธรรมกำเมืองตี้เพจอยู่ในบุญของวัดร่องคือ ตำบลแม่ปืม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ในวันนี้อาตมาภาพได้เอาสาระในธรรมพื้นเมืองเหนือ ซึ่งเป๋นชาดกธรรมพื้นเมือง เรื่องจ๊างเจ็ดหัวบัวปันกาบ ผูกตี้ 9 ซึ่งเป๋นธรรมกัณฑ์สุดกัณฑ์ซ้อย ก็คือกัณฑ์สุดท้ายแล้ว จ๊างเจ็ดหัวบัวปันกาบผูกตี้ 9 มีพระคาถาธรรมขึ้นต้นว่า อะถะโข สัพเพ ชนา โพธิสัตตัง ปริวาเร ตุวติ หลังจากตี้เจ้าบ้านเจ้าเมืองตังหลายได้ทราบฮู้ว่า วรกุมารได้ชนะ ได้แป๊พระเจ้าพรหมทัต แล้วพระเจ้าพรหมทัตนี่ก็ได้ต๋ายในสนามรบนะ เพราะว่าตกหลังจ๊างแล้วโดนจ๊างตั๋วเก่านี่ย่ำใส่นะ ซึ่งก็เป๋นกรรมเป๋นเวรตี้เปิ้นได้สร้างสั่งสมไว้ ก็เลยเยียะหื้อเปิ้นต้องมีอันเป๋นไปอย่างอี้ เมื่อเจ้าบ้านเจ้าเมืองตี้หนีต๋ายไป ทราบข่าวว่าวรกุมารได้มาเป๋นเจ้าเมืองแตน วรกุมารได้ฮับขันข้าวตอกดอกไม้เตียนคำตี้หมู่เสนาอามาตย์ตังหลายปากั๋นไปขอนะ ว่าเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเฮาบ่มีใผเป๋นหัวหน้าละ บ่มีใผเหมาะละ บ่มีใผสมเปิงควรละ มีเต้ามีแต่ต้านวรกุมาร วรกุมารก็ฮับนะ ฮับเป๋นเจ้าเมือง คนตี้หนีต๋ายออกจากบ้านจากเมืองไปก็ปากั๋นปิ๊กป้อคืนมา ไปปอในคนตี้อื่นตี้ไก๋ ต่างเมืองต่างด้าวก็ปากั๋นเข้ามาผ่อ เพราะหยัง ใค่หัน ใค่หันจ๊างเจ็ดหัว ใค่หันบัวปันกาบ ทีนี้หมู่ยักษ์ตังหลายน่ะ ก็เอาเงินคำตี้ เงินทองตี้ปากั๋นขนในระหว่างเดินตางมานั่นน่ะ มากองมากอกั๋นอยู่ตี้หั้น โอ้ กองสูงเปียงดอยน่ะ นักขนาด แล้วหมู่ทหารตังหลายนะ ตี้เปิ้นเสกแป๋งมาจากใบไม้กิ่งไม้อย่างต่างๆ นั่นก็กลับคืนสภาพเดิมเนาะ แล้ววรกุมารเนี่ยก็หื้อจัดก๋านนะ ส่งสการตานคาบทำบุญไปหื้อต้าวพรหมทัตต๋ามประเวณีเหีย เพราะจาใดเปิ้นก็เป๋นเจ้าเมืองนะครับ เปิ้นเป๋นเจ้าของสถานตี้นี่ตี้เก่า ตี้หลังในเมื่อเปิ้นต๋ายไปแล้ว ถือโต้ษโกรธเคืองกั๋นนะ ขออโหสิกรรมแก่กั๋นนะเหีย แก่กั๋นและกั๋นเหีย แล้วก็จัดส่งสการตานคาบไปหื้อต้านต้าวพรหมทัต เมื่อครบ 7 วันแล้ว เจ้าเมืองก็ได้ทำพิธีสมโภชนะ ตำแหน่งของวรกุมาร เสร็จแล้วก็ยกยอนางตึง 32 คนนั่นนะ นาง 32 คน ตี้เปิ้นได้ลูกป๋ามานั้นหื้อมาเป๋นชายาของวรกุมาร ส่วนอินทนกุมารเนี่ย ซึ่งเป๋นน้องของวรกุมารเนี่ย ก็ได้รับก๋านยกย่องหื้อเป๋นอุปราชนะฮะ อุปราชแก่เมือง แล้วก็จ๊าง ตี้ได้กลับเปรตมาเป๋นคนเนาะ บ่ว่าจะเป๋นจ๊างตี้ตั๋วโดนต้นโป๋สะไลหนีบสองข้างก็ดี เดี๋ยวนี้กลับก๋ายเป๋นมนุษย์ กับจ๊างแหมตั๋วนึ่งตี้งาไปปักขำนะฮะ ไปปักขำอยู่ตี้จุมปวก บ่าเดี่ยวนี้ก็กลับก๋ายเป๋นมนุษย์เป๋นคนนะ เดินทางมาตวยกั๋นนะ ก็ได้รับก๋านแต่งตั้งหื้อเป๋นขุนทหาร ส่วนเปรตนะฮะ ส่วนผีเปรตตี้กลับเปรตเป๋นคน ก็มีหน้าตี้ในก๋านดูแลเงินทองในเล่มในสังของเจ้าเมืองคนใหม่ ซึ่งเปิ้นขนมาจากในป่า อันเปรตตั๋วนี้เนี่ยตี้ก๋ายเป๋นคน เปิ้นก็มีความชำนาญในเรื่องของก๋านดูแลเงินทองอย่างต่างๆ ก็มาฮับหน้าตี้ในก๋านดูแลนะ เงินทองในเล่มในสังของพญาเจ้าเมือง ส่วนยักษ์ 30 ต๋นนะ ตี้เดินทางมาตวยกั๋น ตี้มาคุ้มครองตลอดก๋านเดินทางเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้ก็ได้เวลาละ ก็ขอลาปิ๊กปอกไปเมืองยักษ์อย่างเก่า เพราะว่าขืนอยู่นี่ไปเมินนานนี่อดบ่ได้ละ จะเซาะกิ๋นมนุษย์แถวนี้ละ <laughs> ก็เลยขอลา จะปิ๊กบ้านเมืองไปก่อนนะฮะ แล้วก็สัญญาว่าทุกๆ 1 เดือนเนี่ยจะปิ๊กมา ทุกๆ 1 เดือนนี่จะปิ๊กมาเยี่ยมมาใจ๋ ยังอันวรกุมาร ยังต้าววรราชาแห่งเมืองปาราณสีนี่เป๋นประจ๋ำ พหูจนา คนตังหลายนะตี้มาฮ่วมพิธีนะ ณ สถานตี้นั่นนะ ต้าววรกุมารก็ตกปั๋นรางวัลหื้อเนาะ ว่าต้านตังหลายมาร่วมงานของเฮาเนาะ มากหน้าหลายต๋า เสียสละเวลามา ก็เฮามีหยังจะแจกจะปั๋นหื้อเน่อ ก็เลยเอาแก้วแหวนแสนสิ่งตี้ขนมานั่นนะ มีนักขนาดก็ตกแจกจ่ายหื้อกับผู้ตี้มาร่วมงานเป๋นรางวัลหื้อ ตลอดเถิงเสนาอามาตย์ตังหลายตังปวงก็ได้ฮับรางวัลตวยกั๋นหมดทุกถ้วนหน้า แล้วพญาก็ถือโอกาสเนี่ยตี้คนมาพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากั๋น ตี้สิ่งตี้สำคัญตี้สุดนั่นก็คือว่าธรรมะนี่ก็เป๋นสิ่งตี้สำคัญนะ ก๋านเฉลิมฉลองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เอาม่วนเอางันอย่างเดียวบ่ได้ จะต้องมีสาระ จะต้องเอาธรรมะ เพราะมันจะเป๋นไม้ไต้นำตาง ก็พระเจ้าวรราชาหรือวรกุมารเนี่ย ต้านก็ได้แสดงธรรมหื้อแก่เสนาอามาตย์ตังหลายได้ฟัง ว่าตั้งแต่วันนี้ไปไปหน้า ขอหื้อสูเจ้าตังหลาย จุ่งได้ตวยไต่ต๋ามธรรม อย่ากระตำกรรมหยาบอันเป๋นบาปฮึกหนา มันเตี้ยงมาตอบส้ายหื้อได้ฮ้อนฮ้ายปายลูน เถิงเป๋นขุนนั่งจ๊างก็บ่ดีอวดอ้างตั๋วดี วิบากมีมาฮอดย่อมทะมอดเหลือหลาย ได้ผันผายกล้ากล้าจากผาสาทหอใจ๋ ตกลงไปต่ำใต้ตุ๊กข์ยากไร้อนาถานะ ผ่อยังต้าวพรหมทัตนี่เต๊อะนะ เป๋นเสนายศใหญ่อย่าได้กึ๊ดใฝ่ยอต๋น อกุศลจะสยองตอบย่อมตำหยอบตันต๋า มีเข้าของนาหมากเต้าได้เป๋นเจ้าเศรษฐี อย่าได้อวดดีผมาท วิบากจะปาดตวยตัน ย่อมแผ่ผันยากไร้ตุ๊กข์เอาไหม้เหลือหลาย เป๋นญิงจายใผน้อย บ่ดีต่ำก้อยขี้หมอง ก้อยทะลิป๋องก่อสร้างอย่าละห่างตางดี ยามบุญมีมาไข่แม่นกึดไฟอันใดย่อมสมใจกูเจื้อตามไฟเอื้อคันนิ้งหมายคนยิงใจม้วนหมู่อันข้างอยู่โลกาบดีลาสาพมาทละเว้นขาดตังบุญ ฮือตานหนุนเข้าน้ำวัตถุพัมตามมีศีลดวงดี58ก็มันกดแขวดกับตนอย่ามาวนละเว้น อย่ามาวนไหลหลากละเว้นจากภาวนา บุญจะปาส่งอยู่ให้ได้ไปอยู่สวัสดีกันดับอินทรีย์ม้อยม่างบุญบ่ห่างไกลกลาจักนำปาไปเกิดในจันฟ้าเลิศไปบนและนา โสราจากันวัตตาวรกุมารเอเตสนาสอนสั่งอย่างอี้เจ้าบ้านเจ้าเมืองเสนาอามาตย์ตั้งหลายก็อนุโมทนาสาธุการ อันนี้ก็ถือว่า เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติหมู่เจ้าบ้านเสนาอามาตย์ตั้งหลายก็ประพฤติปฏิบัติด้วยไตตามธรรม ตีวรกุมารได้พระราชทานปันฮื้อ หลังจากนั้นต้าวรกุมารก็อยู่ประพฤติตามศีลตามธรรม ปกครองบ้านเมืองตามหลักทศพิธราชธรรม ปกครองบ้านเมืองด้วยดีทลับต่อเต้าเท่าแก่จรา เกาะมรณากาภาครับจิตจากเมืองคนเสร็จแล้วก็เอาตัวตนเนี่ยไปเกิดจันฟเลิศตุสิตา เนี่ยเต้าวรกุมารในที่สุดมาเปิ่นถึงเวลากาละ เปิ่นก็เท่าแก่ชราแล้วก็เปิ่นก็ตายเนาะเสร็จแล้วเปิ่นก็ละสมบัติพัสถานนะของทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นของกู้บุญปารมีเปิ่นจ้างเจ็ดหัวดอกบัวปันกาบหมู่เมียเปิ่นมีถึง30กว่าคนเกิน เสนาค่าใจอย่างต่างๆเปิ่นมีหนักขนาดของวิเศษพระฤาษีขึ้นมาล้อบันนับล้อลูกประคำเนาะน้ำหยาดน้ำต้นกันตีล้อของดีวิเศษกงธนูดาบสลีกันใจมีหมดอ่ะ สุดท้ายมาของพวกเนี่ย ต้าววรกุมารก็จำเป็นจะต้องเอาละไว้ตีเนี่ยมันได้เอาไปตัวตายแล้วก็ไม่ได้เอาไปตัว มีอย่างไปตัวเปิ่นได้พ่องมีกระบุญกระบาปนั่นอะไรจะตัวเปิ่นไปได้ บุญกับ นั่นส่งผลให้มีความสุขบาปก็ส่งผลให้มีความทุกข์แค่เนี้ยติดตามตัวเปิ่นไปได้ ในส่วนตีว่าต้าววรราชาเนี่ย หรือวรกุมารเนี่ยเปิ่นเป็นพระโพธิสัตว์ เมื่อเปิ่นเสี่ยงบุญจากเมืองมนุษย์แล้วเปิ่นก็ไปอยู่สถานที่ของเปิ่นพระโพธิสัตว์มีตีอยู่ก็คือชั้นสวรรค์ชั้นดุสิตนะฮะเป็นตีอยู่ของพระโพธิสัตว์ สัทธาอิมังธรรมเตสนังอาหาริตั๋ว ชาตกังสโมทานเนสิ เมื่อพระพุทธเจ้าเทศนาชาดกธรรมจบลงแล้ว นะพระพุทธเจ้าก็จักจาดมาเพียบเต็มตันพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คงจะจำได้เนาะว่าเรื่องราวที่เฮาอู้กันประเดี๋ยวเนี่ยเป็นชาดกธรรม เนาะจุดเริ่มต้นมาจากอย่างพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดพระเชตวันแม่นก็แล้วมีพระสงฆ์ทั้งหลายสนทนาภาศัยกันถึงเรื่องของพระเทวทัต เสร็จแล้วก็พระพุทธเจ้าเสด็จมาพระพุทธเจ้าก็ว่าเอาเรื่องนี้มันจะมีเฉพาะปัจจุบันอดีตก็เคยมีอีนะเสร็จแล้วพระสงฆ์ก็ว่าขอพระพุทธเจ้าช่วยไข ช่วยเทศนาให้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายได้ยินจิมเตอะพระเจ้าก็ยกชาดกนี้มาอธิบายเนาะมาเล่าให้ฟังจนกระทั่งว่าจบเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งว่าจบเมื่อพระพุทธเจ้าได้ แสดงอันเตสนาชาดกธรรมนี่จบแล้วก็จักจาดมาเพียบเตรียมตันว่า ตถาพรหมทัตโตอิธานิเทวทัตโต อันว่าต้าวพรหมทัตนั่นนะที่ตกหลังจ้างตายนั่นนะในปัจจุบันก็ได้แก่พระเทวทัตตายแล้วปิ๊กมาเกิดเป็นพระเทวทัต อิทนะกุมาโล อันว่าอิทนะกุมาร ในจาติปัจจุบันนี่ก็ได้แก่พระราหุลเถระ ตะอปโส อันว่าพระราศีที่ฮื้อมาคำวิเศษ แก่วรกุมารที่คอยช่วยเหลือ จนกระทั่งประสบความสำเร็จไปปะไปปบ จ้างเจ็ดหัวดอกบัวปันกาบในจาติปัจจุบันก็ได้แก่พระสารีบุตร ยักขราชาอันว่าพญายักษ์ พญายักษ์ตีส่งเสนายักษ์ถึง30ตนว่า เฮือไปคุ้มครองฮักษาวรกุมารเฮือปีกปอกถึงเมืองบนไป เอาจ้างเจ็ดหัวเฮือต้วยดอกบัวปันกาบเฮือมาต้วยน่ะนะพญายักษ์ตนนั่น ในจาติปัจจุบันก็ได้แก่พระมหาโมคคัลลานะเถระ ตถาปนะ ปิตา นะตุกขตะนะผู้เป็นป่อ ของวรกุมารนะที่เป็นคนตุกคนอยากลำบากขนาดมาตายตอนที่วรกุมารได้3 ขวบนั่นนะมาตายละลูกละเมียไป ในจาติปัจจุบันก็คือพระเจ้าสุโธทนะป่อของเปิ่น มาตาปนะสิริมหามายา นางทุกขตะผู้เป็นแม่ของวรกุมารที่ตายตอนอันวรกุมารได้กี่ขวบก็8 ขวบนี่เนาะ ก็ในจาติปัจจุบันนี่ก็ปิกมาเกิดเป็นพระนางสิริมหามายา สักโกอนุรุทโธ พญาอินตาธิราชในจาติปัจจุบันก็ได้แก่พระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะเนี่ยในอดีตจาติเธอเปิ่นเป็นพระอินทร์นะ เป็นพระอินทร์นะฮะเป๋นพญาอินตาธิราชเมื่อปนมดบุญแล้วก็เวียนว่ายแต่เกิดเต้ามาเกิดเป็นพระอนุรุทธะเนี่ยได้มาบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระอินทร์ก็มีโอกาสปิกมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนได้เหมือนกันนะ เสสาปริสา อันว่าคนตั้งหลายก็คือพุทธบริษัททั้งสี่นั่นเนาะคนตั้งหลายที่อยู่ห่วมจัดในขนาดนั้น บ่าจะเป็นเสนาอามาตย์บ่าจะเป็นหมู่ยักษ์บ่ว่าจะเป็น อะไรอย่างเนาะ จ้างเนาะติดกลายมาเป็นคนนะพวกนั้นนะทั้งหลายแรกก็ได้แก่พุทธบริษัททั้งสี่ในปัจจุบันนี้วละกุมาโล อะหะเมวะโลกนาโถ อันว่าวละกุมาร วละกุมารนี่เป็นพระเอกของเรื่อง นะฮะก็คือในจาติปัจจุบันก็ได้แก่พระตถาคต ตนเป็นตีจั้งตีปึงแก่โลกทั้งสามไผก็คือพระพุทธเจ้านั่นเอง ตุมเฮภวันตาตันตั้งหลายมวลหมู่ อันนั่งอยู่นำนาได้ฟังธรรมมาตั้งแต่เก้าทลาบต่อเต้าถึงปลาย ยังหนีย้ายบัดถ้อยชาดกซอยเดิมออนเปลือกปี้ซ้อนเป็นบอลแก่นแก่นล่อนซ้อนในก่อยพิจารณาไปสั้นทีเลือกเอาตีดีเอาเนอเอาไว้สอนเฮาลูกเต้าเอาเป็นไม่เต้าถือตื้อเป็นดังลือก็แล้วบอกกาดแก้วหายศูนย์ปางไปลุ้นนั่นเล่าเตี่ยงจะได้หันพระเจ้าอริยเมธไล ได้เร็วไวไปฮอดเวียงแก้วยอดเนรปานแลนา ธรรมเรื่องจ๊างเจ็ดหัวบัวปันกาบ ผูกตี้ 9 ซึ่งเป๋นธรรมกัณฑ์สุดท้าย ก็จบไปเพียงเต้าอี้ ป้อแม่ศรัทธาญาติโยม ท่านผู้ฟังทุกๆ ท่าน ในธรรมเรื่องนี้เฮาจะหันเถิงความสัมพันธ์ของปี้ของน้องเนาะ จะยกเรื่องความสัมพันธ์ของปี้ของน้องมาอู้หื้อท่านทั้งหลายฟัง วรกุมาร ป้อแม่เปิ้นต๋ายละนะ เปิ้นก็เหลือน้องเปิ้นคนเดียวน่ะ คืออินทนกุมารอยู่ตวยกั๋นสองปี้น้อง ต๋อนหลังมาก็เลยโดนจับโดนยับไป น้องโดนจับไปเป๋นตั๋วประกั๋นนะ ปี้อ้ายก็เลยจ๋ำเป๋นจะต้องไปทำต๋ามกำสั่งของพระราชาพรหมทัต ว่าหื้อไปหาจ๊างเจ็ดหัว ไปหาดอกบัวปันกาบภายใน 7 วัน ถ้าบ่สามารถหามาได้ น้องเธอต้องต๋าย ตั๋วเธอก็จะต้องต๋าย ถ้าหนีหายไป น้องก็จะต้องต๋ายอยู่ตี้นี่ วรกุมารทำทุกอย่าง ทำทุกวิถีทาง เดินต๋าเดินตางไป บ่ฮู้ว่าจะประสบความสำเร็จ ก็ไปถามใผ ใผก็บ่ฮู้จัก ใผก็บ่เกยหันจ๊างเจ็ดหัวนี่นะ แต่ก็ยังมีความหวัง เขาบอกว่าไปตังหน้าเน่อ ไปถามตังหน้า ไปตังหน้า ไปถามตังหน้า ก็ไปติ๊กๆ ด้วยหวังว่าน้องตั๋วเก่าจะรอดต๋าย อาศัยความเพียรพยายามในตี้สุดเนี่ย บุคคลล่วงทุกข์ได้โดยความเพียร วรกุมารก็ประสบความสำเร็จ กลับปิ๊กมาก็มาจ้วยน้องของตั๋วเก่า หื้อรอดป๊นจากความต๋ายได้ อันนี้เฮาจะหันเถิงความฮักของคนเป๋นปี้เป๋นน้องกั๋นเนาะ ปี้น้องเนี่ยคือสายสัมพันธ์ตี้บ่อาจจะตัดขาดกั๋นได้เนาะ แต่บางทีบางครั้งเนี่ยนะ ความใกล้ชิดกั๋น ด้วยตี้ว่าใจ๊จีวิตฮ่วมกั๋นมาเมินนาน บางทีคนเป๋นปี้เป๋นน้องกั๋นนี่อาจจะมีความเข้าใจ๋ผิดกั๋นพ่องก็มีเนาะ บางทีก็เก็บความหลังฝังใจ๋ ความน้อยใจ๋ ความเสียใจ๋ เรื่องนั้นเรื่องนี้ บ่ลิกจิกจ๊อก มันก็มีพ่อง เพราะมันเกยอยู่ฮ่วมกั๋นมาเมินนาน บางทีน่ะ มันเป๋นเรื่องวันวาน เป๋นเรื่องวันวา เป๋นเรื่องอดีต แต่เฮาก็ยังถือไว้อยู่ บ่ยอมทิ้ง มันก็เลยฝังใจ๋ ขำใจ๋อยู่ตี้หั้นนะ แต่เฮากึ๊ดว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดด้วยเหมือนกั๋นทุกครอบครัว เรื่องความขัดข้องหมองใจ๋นะ บาดหมางใจ๋กั๋นเนี่ย น้อยเนื้อต่ำใจ๋ สะแหม่งกั๋นเนี่ยนะ มันตึงมีเหมือนกั๋นทุกครอบครัว เฮาจ๋ำเป๋นจะต้องกลับมาจุดเดิม จุดเริ่มต้นตี้เฮาลืมไปเมินนานว่า เฮาเนี่ยเกยฮักกั๋นแค่ไหน ระหว่างคนในครอบครัวของเฮาเนี่ย ระหว่างเฮาผู้เป๋นปี้เป๋นน้องกั๋นเนี่ย แต่ก่อนเกยเป๋นละอ่อน เกยจ้วยเหลือ เกยฮักกั๋น มีหยังก็แบ่งกั๋นปันกั๋น ใผมาเยียะหื้อน้องเฮา เฮาฮู้สึกอย่างใด ใผมาเยียะหื้อปี้เฮา เฮาฮู้สึกอย่างใด ใผมาว่าหื้อป้อแม่เฮา เฮาฮู้สึกจาใด เฮาฮักห่วงหาอาลัยกั๋นขนาดไหน บ่ดีเอาเรื่องบาดหมางเล็กๆ น้อยๆ บ่ลิกจิกจ๊อกอะหยังซึ่งเกิดมาภายหลัง ไปลุ้นนะ ความสัมพันธ์อันดีเหล่านั้น มาทำหื้อเกิดความแตกแยกในครอบครัวของเฮา กึ๊ดอยู่เสมอว่าเฮาเนี่ยคือคนในครอบครัวเดียวกั๋น เฮาทุกคนเนี่ยล้วนมีประสบการณ์แตกต่างกั๋นเนาะ จึงหันสิ่งต่างๆ บ่เหมือนกั๋น อันนี้เป๋นเรื่องธรรมดา แต่ว่าในเมื่อเฮาเป๋นครอบครัวเดียวกั๋นแล้ว เป๋นป้อ เป๋นแม่ เป๋นปี้ เป๋นน้อง ฮ่วมต๊องตวยกั๋นมาแล้ว ก็ควรจะกึ๊ดหาเหตุผลนะ เพื่อจะฮับฟังเหตุผลซึ่งกั๋นและกั๋น บ่ควรจะกึ๊ดหาเหตุผลเพื่อตี้จะบ่ฮับฟังกั๋นนะ ควรหาเหตุผลเพื่อตี้จะฟัง เพื่อตี้จะเข้าใจ๋ บ่ใจ้ว่าหาเหตุผลเอามา ว่ามาลออี้นะ ว่าจาใดก็ตึงบ่ฟัง บ่ดีหาเหตุผลเพื่อตี้จะบ่ฟังกั๋น พยายามอู้หื้อน้อยนะ เพราะมีหนึ่งปาก ฟังหื้อนัก เพราะมันมีสองหู ใจ๋เขาใจ๋เฮา สิ่งนี้คือพื้นฐานความสำคัญของคนในครอบครัวนะ กำว่าขอบคุณ กำว่าขอโต้ษ หมั่นอู้ไว้หื้อเป๋นนิสัย ออกจากใจ๋ บ่ใจ้ออกจากปาก พยายามออกจากใจ๋ ทำผิดพลาดพลั้งไปไปกานะ ขอโต้ษขอโพยนะ ซึ่งกั๋นและกั๋น แม้อยู่คนในครอบครัวเดียวกั๋น ขอบคุณ ขอบอกขอบใจ๋ควรจะมีหื้อแก่กั๋น ทำผิดก็ขอโต้ษ มันบ่เสียศักดิ์ศรี เขาทำดีกับเฮาก็หื้อขอบคุณ บ่ดีกึ๊ดว่า โอ้ มันเป๋นหน้าตี้ของเขาอะ ตี้เขาต้องทำกับเฮาอยู่แล้ว ป้อแม่ก็มีหน้าตี้ต้องเลี้ยงเฮาอยู่แล้ว ต้องเอาซื้อนั่นซื้อนี่ปั๋นนี่หื้อเฮาอยู่แล้ว น้องก็ต้องเยียะเฮาอยู่แล้ว บ่ดีกึ๊ดว่าจาอี้นะ ใผพ่องตี้จะบ่ต้องก๋านก๋ำลังใจ๋ มันก็ฮะ ทุกคนต้องก๋านก๋ำลังใจ๋ หาเงินหื้อใจ๊จ่าย ดูแลบ้านจ้องห้องหอหื้อสะอาด หน้าผ่อหน้าก๋อย ล้างถ้วยล้างจ๊อน ปัดปรนนิบัติปัดปัว เจ็ดถูนะ เยียะขบเยียะกิ๋น ซ่อมน้ำซ่อมไฟ สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นด้วยความเหน็ดเหนื่อยทั้งสิ้น ก๋านชมเชยน่ะ ก๋านชมเชยทำหื้อเขาฮู้ว่าเฮามองหันคุณงามความดีของเขา เขาจะได้มีก๋ำลังใจ๋ ฝึกขอบคุณ ฝึกขอโต้ษซึ่งกั๋นและกั๋นตวย เพราะเป๋นคนในครอบครัวเดียวกั๋น เอาใจ๋ใส่ซึ่งกั๋นและกั๋น ลองถามกั๋นพ่องเนาะว่า อิดก่อ เหนื่อยก่อ นะ ป้อแม่ไปทำก๋านทำงานมา เหนื่อยก่อ อิดก่อ ปี้กั๋นน้องกั๋นถาม ลองถามกั๋นผ่อลอ นะ ลูกเต้าเข้าปั้น ลูกเป๋นอย่างใด ป้อแม่เป๋นจาใด ส่วนถามตอบกั๋นไป ถามตอบกั๋นมาพ่อง ป้อแม่อยากกิ๋นอะหยังพ่อง อยากไปแอ่วตี้ไหนพ่อง แม่แลงนี่เฮาเยียะหยังกิ๋นดีหา อิดก่อ เหนื่อยก่อ ไหวก่อ เจ็บปวดตี้ไหนพ่อง สิ่งเหล่านี้คือเป๋นสิ่งตี้เฮาควรจะต้องดูแลซึ่งกั๋นและกั๋น ความฮักและก็ แล้วความฮักจะถูกส่งผ่านถ้อยคำของเฮานะ ซึ่งถ้อยคำนี้มันออกมาจากใจ๋เนาะ มันจะส่งไป อันนี้เป๋นกำธรรมดาเรียบง่าย แค่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกั๋น กะเต้ากับบอกความฮัก บอกความคิดถึงซึ่งกั๋นและกั๋น กับคนในครอบครัวของเฮา พยายามบ่ดีไปโขดเกลียดกั๋น ความโขดนี่บ่ใจ้สิ่งตี้ดีนะฮะ ความโกรธ ความอาฆาต ความพยาบาทเฮาเนี่ยบ่ใจ้สิ่งตี้ดี แต่คนใจ๋ฮ้อนเนี่ยย่อมโขดง่ายกว่าคนใจ๋เย็น ครอบครัวนึ่งเนี่ยมีตึงคนใจ๋ฮ้อนและมีตึงคนใจ๋เย็น ขนาดผัวกั๋นเมียกั๋นนะฮะ ป้อแม่เดียวกั๋น คนนึ่งใจ๋ฮ้อน คนนึ่งใจ๋เย็นมันก็มี คนใจ๋เย็นควรจะเข้าใจ๋คนใจ๋ฮ้อน คนใจ๋ฮ้อนก็ควรจะเข้าใจ๋คนใจ๋เย็น คนใจ๋เย็นฮับฟังได้ 10 นาทีก็ยังเฉยอยู่เนาะ ว่า อ๋อ อะหยังก็เปิ้นฮ้องอะหยังก็ เปิดอกมาเลย คางมาเลย <laughs> ว่ามาเลย 10 นาที คนใจ๋เย็นฮับฟังได้ แต่คนใจ๋ฮ้อน 5 นาทีมันก็จะบ่ไหวละ อาจจะเริ่มหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นละ เพราะนั้นคนตี้ใจ๋เย็นก็หื้ออภัยนะ ฝึกหื้ออภัยนักแหหน่อย เพราะสิ่งนี้คือข้อด้อยของคนใจ๋ฮ้อน คนใจ๋ฮ้อนบ่สามารถตี้จะฮับฟังอะหยังได้นัก เขามีจุดด้อย เฮามันมีจุดเด่น จุดดี ใจ๋เย็น เฮาก็ต้องเข้าใจ๋ คนใจ๋ฮ้อนก็ต้องเข้าใจ๋หน่อยว่า ตั๋วเก่าเนี่ยก่ำลังสร้างความตุ๊กข์หื้อคนอื่นอยู่เหมือนกั๋น ต่างคนต่างฮู้จุดอ่อนจุดแข็งของกั๋นและกั๋นน่ะ แป๋งใจ๋หากั๋น คนในครอบครัวของเฮาเนี่ยมีนิสัยพื้นฐานเป๋นอย่างใดพ่อง ข้อไหนเขาเปลี่ยนยาก เฮาเป๋นฝ่ายเดินเข้าหา ข้อไหนเฮาเปลี่ยนยาก เขาก็เป๋นฝ่ายเดินเข้าหา คนละก้าวสองก้าวนะ บ่มีกฎต๋ายตั๋ว มีกฎข้อเดียวตี้ยกไว้ นั่นก็คือว่า เฮาจะทำทุกอย่างเพื่อความฮู้สึกตี้ดีแก่กั๋นและกั๋น กับทุกคนในครอบครัว เพราะทุกคนเนี่ยคือคนในครอบครัวของเฮาคนน่ะ เปิ้นเป๋นป้อเฮา เป๋นแม่เฮา นี่เป๋นลูกเต้าเข้าปั้นของเฮา นี่เป๋นปี้เฮา เป๋นน้องเฮา ผิดถูกบ่สำคัญ เต้าความสัมพันธ์ตี้ดีงาม เฮาต่างมีชีวิตอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว ป้อแม่ศรัทธา เฮาบ่ฮู้ว่าวันสุดท้ายจะมาเถิงเฮาเมื่อใด หื้อมอง หื้อผ่อไปตี้ครอบครัวของเฮา หื้อหันเถิงความฮัก ความทรงจ๋ำในอดีตตี้ผ่านมา โอ้ แต่ก่อนนี่เฮาเกยถูหลู่ถูกังนะ เฮาเกยผ่านฮ้อนผ่านหนาว ผ่านสุขผ่านตุ๊กข์มาตวยกั๋น ป้อแม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก เกยจูงมือลูก เกยโอบกอดลูก สบต๋ากั๋น ป้อแม่อุ้มลูกน้อย ตั้งแต่ลูกตั๋วน้อยฮอยตี๋นเต้าจ้อนเนาะ ต๋อนตี้ฮอยตี๋นเต้าจ้อนละ ป้อแม่อุ้มลูก บ่าเดี่ยวนี้ลอ อุ้มบ่ไหวแล้ว ลูกเติบโตสูงใหญ่ขึ้นมา ส่วนลูกน้อย ก็ตี้หื้อป้อแม่จูงมือ แอ่วป้อนข้าวป้อนน้ำ ผ่านเข็มนาฬิกามาหลายหมื่นหลายปันรอบละ จ๋นกระทั่งเถิงวันตี้ป้อแม่เฒ่าแก่ชราละ ป้อแม่ของบางท่านบางคนเฒ่าแก่ชรายิ่ง สิ่งนึ่งตี้จะต้องมาเถิงทุกคนนั่นก็คือว่าก๋านจากลาไก๋โดยบ่หวนกลับคืนมาแหม สักวันนึ่งคนตี้เฮาฮักเนี่ยจะต้องจากลาเฮาไปแล้ว เพราะนั้นจงระลึกไว้เสมอว่า เฮาทำวันนี้หื้อมันดีตี้สุด ตั้งใจ๋พูด ตั้งใจ๋อู้กั๋น ตั้งใจ๋คุยกั๋น ตั้งใจ๋กิ๋นข้าว ใจ๊เวลาฮ่วมกั๋นอย่างดีตี้สุด บ่ดีหื้อมันหมดเปลืองไป หมดเปลืองเสียเวลาไปกับก๋านทะเลาะเบาะแว้งผิดเถียงกั๋นไร้สาระ เพราะว่าวันนึ่ง เมื่อต้านตังหลายเหล่านั้น ผู้เป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นลูกเป๋นเต้า เป๋นปี้เป๋นน้อง เป๋นครอบครัวเดียวของเฮาเนี่ย จะต้องจากไปแล้ว เฮาอาจจะเสียใจ๋ภายหลัง เถิงวันนั้นบ่มีเสียงของเขาหื้อเฮาได้ยินแล้ว จะผ่อไปตี้ไหน เขาเกยเดินเหินอยู่ในโลกเดียวกับเฮา ไห้น้ำต๋าเป๋นเลือด ก็บ่อาจย้อนเวลาคืนมาได้นะ สุดท้ายก็หมั่นรำลึกนึกเถิงเสมอว่า ใผคือครอบครัวของเฮา เกิดมาจีวิตเนี่ย ขึ้นจื้อว่าครอบครัวของเฮาเนี่ยมันมีบ่กี่คนนะ แม่นก่อฮะ มีบ่กี่คนตี้ว่าเป๋นครอบครัวเดียวกับเฮาเนี่ย มีบ่กี่คน ฉะนั้นบ่ดีไปถือทิฐิ บ่ดีไปโขดกั๋น บ่ดีไปเห็นแก่ตั๋ว สำคัญเนี่ย คนเห็นแก่ตั๋ว ไปสร้างความเดือดร้อนหื้อเจ้าหมู่ บ่ดีเห็นแก่ตั๋ว บ่ดีฮักคนอื่นเกินคนในครอบครัวเดียวกั๋น เมื่อฮักคนในครอบครัวอย่างใด ก็แสดงออกไป ทำดีหื้อกับเขา ทำหื้อคนในครอบครัวเฮามีความสุข ในวันนี้ดีกว่าตี้ว่าทุกอย่างมันสายเกินไป แม่นก่อ ผ่ออย่างวรกุมารเนี่ย ป้อแม่ศรัทธา กับอิทธนะกุมารเนี่ย ตั้งใจ๋ต๋อนน้อยๆ แล้วนะ ว่าวันหน้าวันต๋านี่น้องจะเลี้ยงป้อเลี้ยงแม่เอง ต๋อนตี้ป้อแม่ไปป่า ไปหาของป่ามา แม่นก่อ แมลงปิ๊กเข้ามา ไอ้น้องจะ วันหน้าน้องจะเลี้ยงป้อแม่เอง มาน้องจ้วยติ้วโถงมา ไอ้ไหน น้องจ้วยก๋ำหน่อมา ก๋ำเห็ดมา จ้วยนะ ตั้งใจ๋ว่าใหญ่มาจะเลี้ยงป้อ สุดท้ายมาป้อต๋ายไปเหียก่อน บ่ได้ตอบแตนเบญจกรรมเหลือแม่ สุดท้ายมาแม่ต๋าย เหลือสองปี้น้อง ตึงบ่ละกั๋น ฮักกั๋นขนาด แม้ว่าปี้อ้ายไปเสี่ยงต๋ายอย่างใดก็จ่าง จะต้องกลับมาจ้วยน้องหื้อได้ สุดท้ายมาก็ได้มาจ้วยเหลือกั๋นและอยู่ตวยกั๋น เนี่ย ป้อแม่ศรัทธา ความฮักของคนในครอบครัว ตี้เฮาควรจะมีแก่กั๋นและกั๋น วรกุมารได้ทำดีกับน้องตั๋วเก่า น้องตั๋วเก่าก็เป๋นน้องตี้ดีนะฮะ อันนี้เป๋นเรื่องของความฮักในครอบครัว วันนี้เลยยกมาอู้หื้อกับต้านตังหลายได้ฟัง ณ ต๋อนนี้เฮาเหลือคนในครอบครัวกี่คน พิจารณาผ่อเนาะ พยายามฮักกั๋นแปงกั๋น บ่ดีไปสร้างความหนักอกหนักใจ๋หื้อแก่กั๋นและกั๋นนะฮะ แต่แน่นอนว่าคนมันบ่เหมือนกั๋น บางทีเฮาจัดดีอะ เปิ้นไปแหมอย่างนึ่ง เปิ้นกึ๊ดบ่เหมือนเฮาก็มี บ่ต้องไปถือตื้อกั๋นนะ ก็ถือว่าเป๋นกรรมของเปิ้น เป๋นกรรมของเฮาตี้เกิดมาปะมาฮ่วมกั๋นอย่างอี้ อันไหนปอจ้วยเหลือได้ก็จ้วยเหลือกั๋นไป บ่ถือบ่ตื้อกั๋นนะ ดีตี้สุดนะ ถ้าฮักกั๋นอู้กั๋นโล่งส่งกั๋นปอ โอ้ ซ้ำดียิ่งเนาะฮะ แล้วทีนี้แหมอย่างนึ่งจะอู้ต้านตังหลายได้ฟังว่า ต้านหันชีวิตของต้าวพรหมทัตก่อ ต้าวพรหมทัตน่ะ เป๋นพญาเจ้าเมืองปาราณสี ถึงพร้อมด้วยความสุขสบายทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป๋นพระราชาเนาะตี้สุด อยู่ตี้หั้นน่ะ ใค่ได้ใค่กิ๋นอะหยังจะเยียะอย่างใดก็หมดอะ บ่ได้ย่างดินเปียงแล้วนะเนาะ ไปไหนเปิ้นก็หาม ใส่เกี้ยวหาม นั่งบนหลังจ๊าง อ๋อ แต่ว่าในตี้สุดมาเป๋นจาใดพ่อง เปิ้นก็ต้องต๋ายเนาะฮะ ต๋ายแล้วก็ละทุกสิ่งทุกอย่างไว้ เหลือก็หยัง เหลือก็จื้อเสียงไง จะเป๋นจื้อเสียงตังดี ตังจื้อเสียงก็จื้อเสียบ่ฮู้ ตี้เปิ้นทำไว้นั่นเป๋นเรื่องส่วนตั๋วของต๊าวพรหมทัตเปิ้น ส่วนวรกุมารลอเป๋นจาใด วรกุมารนี่เป๋นผู้มีบุญสมภารขนาดนัก ขนาดว่าไปเมืองยักษ์เนาะ ไปเมืองยักษ์ได้อ๋อ ได้จ๊างเจ็ดหัวมา พญายักษ์ส่งยักษ์มาเป๋นบริวารแหม 30 ต๋นก่อนเนาะ พระฤๅษีหื้อของวิเศษจัดนักอ๋อ มีบุญขนาดไหน ในตี้สุดเป๋นอย่างใดพ่อง วรกุมารก็ละทุกสิ่งทุกอย่างไว้ ต๋ายละไว้นี่หมดอะ บ่ได้ลอกคราบ บ่มีใผลอกคราบถ่ายเปรตสักคน เถิงเวลาก็ต้องต๋ายนะ ละทุกสิ่งทุกอย่างตี้ฮิหามาฮิมล้มฮิมต๋าย ละไว้เนี่ย ละไว้หื้อคนปายหลัง แล้วตั๋วเก่าได้หยังไป ก็ยังว่านะเนาะ ได้แต่บุญกับบาปตี้เป๋นกู้หาบตวยไป ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน มามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ควรเร่งสร้างกรรมดีหนีกรรมชั่ว ไม่พาตัวพาใจใฝ่ตัณหา หมั่นเจริญศีลสมาธิและปัญญา จึงจะพาให้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์เนาะ สิ่งตี้เฮาแย่งชิงกั๋น สุดท้ายทุกคนก็จะได้เหมือนกั๋นหมด คือบ่ได้อะหยังเลย วันนี้ปอสมควรแก่เวลา อาจจะล่ำลาท่านทั้งหลายไปก่อน ในวันใหม่ก็มาปะกั๋นใหม่เนาะ จะเป๋นธรรมเรื่องหยังบ่ฮู้เนาะ มาถ้าฟังว่าจะเป๋นเรื่องอะหยังต่อไป ขอหื้อท่านทั้งหลายได้ฟังน้ำฟังธรรมนี้แล้ว เก็บเอาไปเป๋นไม้ไต้เนาะ เป๋นไม้ไต้ส่องนำทางเฮา หื้อเฮาเดินต๋ามแนวทางตี้พุทธเจ้าสอนไว้ คือทำความดี ละเว้นจากความชั่ว และทำใจ๋หื้อเฮาบริสุทธิ์ผ่องใส เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสามอย่างเนี่ย จะเป๋นตี้เปิ้งแก่เฮา เป๋นตี้เปิ้งในชีวิตของเฮา เป๋นบุญ ทำแล้วจะเป๋นบุญ ทำความดีเป๋นบุญ ละจากบาปคือมีศีลน่ะ ถือศีล ละจากก๋านทำบาปเป๋นบุญ ทำใจ๋หื้อบริสุทธิ์ด้วยก๋านหมั่นเจริญภาวนาก็เป๋นบุญ บุญเป๋นตี้เปิ้งแก่เฮา เป๋นสิ่งตี้เฮาแสวงหาสะสมแล้วนำเดินทางต่อไปในภพหน้าได้ บาปก็ไปตวยได้ แต่บ่ต้องเอาไปอะ บ่ต้องเยียะ บ่ต้องทำสักอย่าง ทำบุญดีกว่า ทำดีดีกว่านะ ปอสมควรแก่เวลา ล่ำลาไปก่อน ขอความสุขสวัสดี มีแก่บรรดาป้อแม่ศรัทธาญาติโยม ท่านผู้ฟังทุกๆ ท่าน ขอเจริญพร